สวัสดีครับ ตรุษจีนใกล้หมดแล้ววันนี้เฮ็ดลาบเป็ดกินนะครับผมอยู่โรงงานครับ แผนกกรีดมีดครับผม
ก็ได้อยากก็มาเลยสิ
ใครอยากมากินลาบเป็ดเด้อ ไต้หวันหนาวแล้วครับ อีก2 มื้อเฮ็ดงานครับใกล้หมดตรุษจีนแล้ว นี่เป็ดห้องครับห้องที่มาลาบเป็ดครับ แผนกรับมีด ไป ครับเอามาคั่วเป็ดครับผม คั่วเป็ดครับเป็ดเครื่องนึงครับ
บุปิดน้ำมูล ก็ได้ปิดหลานไทยนะหมดเลยนะ
อีกหลายอาทิตย์ที่นี่ ซอดแล้วซอดแล้วนะ ลาบเป็ดลาบเป็ดนอนนอนนอนอยู่คิดอยาก
เออเราบาทเอาไปกล้องไม่ได้หลาย เอามาทีละกล้องสองกล้องกันหลาย
แล้วแล้ว แล้ว นะครับไปต้มได้ครับบัดนี้ต้มได้ครับต้มได้บัด
บอกที่นี่
เออต้มครับเฮา ลาบเป็ดเครื่องนึงครับ ไกลเลย
เฮ้
เออ
เอามายังขามัน
พามาจับ ให้มาฝักเป็ด พ่น โอ้ยปวดหลัง โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค นี่ครับฟักแล้วครับนี่นะ นี่ครับผมเสร็จแล้ว ลาบเป็ด แต่เราต้องรอข้าวข้าวบ่ทันได้สุกครับ ครัวไทยในไต้หวันเอาท่านได้เปิดป่ะ มาแล้วมาเด้อกินข้าว บุ้ย ลาบเป็ดครับเป็ดบังหันนี่ ตบเป็ดไซซ่าครับ แซ่บป่ะน่ะ
ครับ สุดยอด
วิถีชีวิตไต้หวันช่วงวันหยุดหมดไปแล้ว
ยังไม่เห็นงาน
เดี๋ยวจะมือเฮ็ดงานบัดนี้ กินข้าวกินข้าว ไม่ได้ละอีกผู้หนึ่งเดี๋ยว คุยโทรศัพท์อยู่หามาเด้อ กินข้าวครับซี่มือกัน
แซ่บแล้ว
ฝีมืออย่าของฝีมืออย่าของ คือบ่บุ
ถึงมือของบ่แซ่บ แซ่บมาก
มั่ว จ้าว่าหนาฝีมือผม
ครับครับ
นี่แหละครับ ก็ ชีวิตไต้หวันวันหยุดหมดไปแล้ว วันจันทร์เฮ็ดงานครับ ขอตัวกินข้าวกันครับผม